ซานิดตัวขยะไอ้ต้องโดนขยะตบปากแหละเฮ้ยพิมพ์ด่าไปที่ไอ้นายนั่นน่ะเดี๋ยวกูจะขยะตบปากมัน ไป ไปไหนจ้าไปไหนน้องเบ้า ไอ้ ขยะฟาดหน้าแม่งทีดิว่าไงนะ ตู้นี่ไงมึงว่าไงนะมึงว่าไงนะว่าไงนะว่าไงนะ ขยะเหรอขยะระดับ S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  R ไอ้ควายมาอีกแล้วนะ มาอีกแล้วนะกูเล่นมอนทอสป่าไหม โอ้โหแม่งขวยฮาจิมัน ซาโป่งไหม น้องๆต้องเล่นซาโป่งป่ะกูเล่นซาโป่งอยู่ไหมไม่ไม่รู้จะเล่นตัวอะไรแล้วปวดหัวแล้ว โป่งเลยละกัน เฮ้ยเป็นเนาะก็มาดิครับ ไอ้เหี้ยเอ้ยมีแต่เทพกันเลยตานี้มึงเทพโพงามไอ้สัตว์ งามไม่ไหนเหี้ยตาเนี้ยมึงอะ งามหยดเลยอ่ะ เฮ้ยบาทสามสิบอ่ะ ซานิดตัวขยะไอ้เหี้ยนี่ต้องโดนขยะตบปากแหละไอ้สัตว์เฮ้ยพิมพ์ด่าไปที่ไอ้นายเหี้ยน่ะเดี๋ยวกูจะขยะตบปากมันเปิดศึกว่ะซานิดตัวขยะไอ้เหี้ย โว้ว ขยะใหญ่กูเกิดนะ กูกระทืบนาง โอ้ใครตายวะอย่าตายกันดิเฮ้ย เฮียนเวทอยู่แล้วกันไว้เหรอไงวะ อ้าเหี้ยขยะได้เลสว่ะขยะมันจะได้เลส อ้าโดดมางี้ไอ้เหี้ยเฮ้ยตายดิตุ้มโอเค headshot สวยเป็นไงน้องชาย ขยะปะล่ะ ไปภาพเดิมแล้วไอ้เหี้ยได้มังกรมาฟาร์มเร็ว
Hello, motherfucker.
ขยะเปียก ทำไมมึงมึงทำเหมือนมึงสู้มันไม่ได้วะ สู้ไม่ได้เหรอ
ทำไมอะ
สวัสดีครับสมาชิกตายไปขยะอ๋อบอกแล้วกูอย่าขยะฟาดหน้ามึงอ่ะ ขยะ มาได้เวลาแล้วขยะตัวนี้นั้น อยากจะสับหัวเจ้า เฮ้ยได้เว้ยเฮ้ย โดนแล้วไอ้เหี้ย เฮ้ยกูกดกูกดอีกเลยไม่ได้ ไอ้เหี้ยแม่โอ้ยไอ้ควายตัวขยะไอ้ ควายเอ้ยแม่งบ้าปะเนี่ยกูกดกูพยายามกดแบบกูกดจนแป้นกูจะแตกอยู่แล้ว เหี้ยเฮ้ย กูตีถุงขยะแป๊บนึง สวมถุงยาง เกือบตายเกือบตาย แค่ตีเป้ากันแค่ตีเป้ากันแค่ตีเป้ากัน ตายที่แต่ป้อมเราแตกหมดแล้ว เอ้ยนะ โบ๊ะโอเคเหี้ยแต่ป้อมแตกมานะป้อมแตกมาแล้ว เชื่อจะแบแล้วว่ะดันไปดันไปดันไป ดันไปดันไปดันไป โอ้ยสองตัวนี้สู้ไม่ได้เลยอ่ะโอ้อะไรวะหน้าไอ้เหี้ยสู้ไม่ได้เลยเฮ้ยเฮ้ยสู้ไม่ได้เลยไอ้เหี้ยไอ้สองตัวนั้นมันทำอะไรไม่ได้เลยอ่ะ เว้ยกูไม่คิดว่ามันจะตายกันหมดเลยนะมันต้องมีคนกันบ้านแล้ว กูบอกแล้วไอ้สัตว์ตัวขยะรอก่อนรอก่อนไอ้เหี้ยจะสับปากมันทิ้ง ขอฉันได้สับปากเธอสักทีจะได้ไหม ฉันก็สับปากเธอ เอาเป็นมา เอาตายไปแล้ว เอามาชัดดาวเฉยเลยอะ เอา เอา อ้าวว่าไง เมื่อกี้พูดว่าอะไรนะ เหี้ยแน่ๆเลย ว่าไงนะ ตู้นี่ไงมึงว่าไงนะมึงว่าไงนะว่าไงนะว่าไงนะไอ้เหี้ยขยะเหรอ ทีนี้เออนี่ไงมึงว่าไงนะ เออมึงว่าไงนะไอสัตว์ อุ๊ปส์อุ๊ปส์เหรอมันอุ๊ปส์เหรอเออ เฮ้ยหนูมานี่สิอืมตัวขยะเหรอ ฟาดปากสักทีหนึ่ง เฮ้ยไม่กันป้อมใหม่เฮียเพื่อนกู เอ้าไม่ละไม่กันเลนอีก คุย ตีไหวเลยกูไม่มีเลือดแล้ว บอกสามพูดมากไอ้สัตว์ ขยะอ๋อ เฮ้ยเฮ้ยอย่าค้างดิอย่าค้างดิขยะขยะ กูตาย เฮ้ย โอ้จะค้างทำไมล่ะพ่อคุณอืมเกือบไปแล้วกูโอ้โหจะค้างทำไมกูตกใจมันเป็นเฮียอะไรมึงแอคเหรอเฮ้ยแล้วเพื่อนกูตายกันหมดเลยฮัลโหลอะไรวะน่ะกูอยู่กับวีเลียสเนี่ย คุยอะไรสัตว์ อย่าฟาดหน้าแม่งทีดิอย่าอ๋อ <laughs> ฟาดเดียวอะไรวะ หกร้อยโอ้ยโอ้โหแรงอะรู้เดียวว่าแรงจัดตอนเนี้ยไอ้นี่โดนน่าจะทีเดียวตายเลยนะคิกซี่น่าจะโดนทีเดียวตายไปเลยเฮียเป็นไปไหนแล้ว ตะกอนตะกอนตะกอน โอ้ยเกือบตายเกือบตายเฮียถอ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 ยใจเย็นใจเย็นใจเย็น ว่าแล้ว แม่งเอ้ย ไอ้เหี้ยตามไปตีมันไม่ได้ไอ้ควายคุย จุดแม่มึงไอ้สั่นเฮ้ยถอยอย่าตาย เฮ้ยชนะอันวายยังไม่อยากแพ้สู้ๆนะเพื่อนฝากเพื่อนกูด้วย แต่เพื่อนกูเริ่มเก่งแล้วตอนเนี้ย โอ้โหสามพันแล้ว <laughs> ขอแค่ได้ซ้ำ ตายแน่นอน น้องคิกซี่น้องอยู่ไหนเนี่ย ปากดีใช่ไหม มึงกล้าบอกแรงเอฟขยะวะถึงแม้มันจะแรงเอฟมันก็มีหัวใจนะเว้ยกูจะเอาแรงเอฟฟาดหน้ามึงอะกูจะฟาดปากมึงมันนี่สิ โอเคเหี้ยนี่คือเหยื่อเอาเหยื่อรมกู ว่าไงจ๊ะน้องๆหนูๆ ไปไหนอะจ๊ะ ไปไหนจ๊ะไปไหนน้องเบ้า ตัวขยะเหรอ เกี่ยวแล้ว ขอฟาดปากมึงหน่อยดิ กดทันกดทันกดทันอุ้ยดูเลือดดูเลือดอุ้ยแรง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 อุ้ยอุ้ย อุ้ยไอ้เหี้ยเป็นตายมาวะน่ะ เฮ้ย เรามาไปยา ไปนะ ฟาดปากมึงทีดิไอ้เหี้ย คิกซี่ <laughs> ว่าไงเฮ้ยเอาเอาอันนี้ดิเออนั่นแหละเอาเอามัน โบ๊ะบะ คือ คือขอให้กูได้ตีอะเนี่ยมันตายแน่นอนอะกูสัญญาเลยว่ากูจะตีมันจนตายอะแปดตัวแล้วนะตัวขยะปากดีเหลือเกินนะเรา ฉันขอฟาดปากเธอได้ไหม กลั้นใจ ตีปากกับเธอสักที มึงอยู่ไหนอะกูจะตีปากมึงอะ กูตีปากคีซี่ได้ทีเดียวเนี่ยขอตีเยอะเลย ไอ้เปนนี่เดี๋ยวก็โดนให้กูฟาดได้ขอให้กูฟาดอันตีใส่มันได้มันตายแน่นอนอะเฮ้ยมันตีอยู่มันตีอยู่ ยี่ ทำอะไรกันน่ะ ไม่ให้ไม่ให้ไม่ให้ โอ้โห เย็ดแม่ โอ้เฮียและเต็มไปหมดเลยเฮ้ยแต่ได้ได้ได้อุ้ยอุ้ยได้หมดเลยได้หมดเลยคุ้มคุ้มอยู่คุ้มอยู่ เฮ้ยเฮ้ยได้กูกูตายตัวเดียวคุ้มอยู่นะ โบ๊ะโอเคกู โอเค เอาอุ้ยอุ้ยอุ้ยหนึ่งสามนะอุ้ย อุ้ยหนึ่งสามนะอุ้ยคือคือคือยา ไปจบกันดีกว่า ขอเล็กก่อน โอเค เฮ้ยต่อเอ้ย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  อยู่นี่กันหรือเปล่า ปังหายไปเลย อุ้ยอุ้ยอุ้ยเคียวโอเคเคียวทำงานอยู่ ชนะว่ะ เป็นไง โดนขยะ <laughs> โดนขยะฟาดหน้าเป็นไงจ๊ะ <laughs> ปักเรียบร้อย ไหวไหมเพื่อนกู โอเค ว้า <laughs> เป็นไงอะจ๊ะ โดนขยะฟาดหน้าเข้าไปอะ ขยะป่ะเฮ้ยนี่กูเผาได้สองคนแล้วเนี่ยกูฉีกหน้าขยะไม่พอนะกูยังแหกตำราดอยคำอีกแล้วเลยนี่ นี่เราโดนเผากันอีกแล้วเหรอครับนี่แรงเอฟเหรอครับเนี่ยฮัลโหลเฮ้ยนี่มันแรงเอฟเหรอเฮ้ยฮัลโหลนี่มันแรงเอฟเหรอนี่อะไรกันนี่อะไรกันนี่ <laughs> เป็นไงไอสัตว์เอ้าขยะ เอ็ม วี พี ด้วย เฮ้ย ขยะ เอ็ม วี พี มึงดู <laughs> ขยะ เอ็ม วี พี เลยว่ะเฮ้ยฮัลโหล เฮ้ยมีขยะ เอ็ม วี พี ป่ะ อะไรวะดูดิขยะ เอ็ม วี พี ด้วยโอ้ดูดิขยะ เอ็ม วี พี ไอ้เหี้ย คิกซี่ ดูดิคิกซี่เห็นป่ะเอ้ยมึงเห็นปะเนี่ยเอ้ยมึงเห็นเปล่า ยืนขึ้นเลยมึงเห็นปะเนี่ยใครเห็นวะดูดิเอ้ยดูดู เอ้ยดูดิเอ้ยเห็นไหม ดูไปห้าตัวขยะ ตัวขยะ ตัวขยะปะล่ะ เอ็ม วี พี อ่ะนี่ไงขยะกูจะ report เลย คือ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 ขยะ ขยะระดับ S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  R ไอ้ควาย